คุณผู้ชมลงใต้กันครับกับข่าวนี้นะฮะเป็นปฏิบัติการที่ชื่อว่าสยบไพรีปราบสมุทรปกติเราจะได้ยินคำว่าสยบไพรีปราบศัตรูพ่ายปราบอริศัตรูพ่ายต่างๆคุณผู้ชมครับทำไมต้องใช้คำว่าสมุทรครับเพราะว่าเป็นการปราบโจรในคราบที่อยู่บนเรือมหาสมุทรนั่นเองและครั้งนี้ครับที่ทะเลสงขลาคุณผู้ชมครับมันเป็นพื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันที่เป็นรอยต่อไปถึงประเทศเพื่อนบ้านได้แต่ในครั้งนี้เนี่ยเขาเปิดมาทั้งหมดเป็นสาม episode แล้วด้วยกันนะครับในการจับกุมพ่อค้าลำเลียงยาเสพติดซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการจับกุมครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ยึดยาเสพติดได้เป็นระดับแบบกิโลเท่านั้นนะครับแต่เขายึดเนี่ยอย่างยาไอซ์ล่าสุดเองเนี่ยประมาณหนึ่งตันเคตามีนประมาณ หนึ่งจุดสอง ตันคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ยเรียกได้ว่าหลายคนน่าจะนึกไม่ออกครับผมเองก็นึกไม่ออกแต่ถ้าให้เดาเนี่ยเกิน หนึ่งพัน ล้านบาทแน่นอนครับ การลำเลียงขนส่งยาเสพติดคุณผู้ชมครับอย่างที่เราทราบกันดีลำเลียงมาจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำจากประเทศเพื่อนบ้านลำเลียงมาเรื่อยๆครับจากทางภาคเหนือของประเทศไทยลงมาที่กรุงเทพชั้นในและมาต่อกันที่นี่แหละครับบริเวณภาคสมุทรเพื่อที่จะส่งต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านเอาจริงๆแค่รับมาในกรุงเทพชั้นในก็แพงแล้วนะเข้ามาอยู่บนเรืออีกเนี่ยส่งต่อไปประเทศเพื่อนบ้านมันจะแพงขนาดไหนซึ่งตอนนี้ฐานลูกค้าเรื่องของยาเสพติดที่มีการลำเลียงในประเทศไทยไปไกลถึงออสเตรเลียไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซียแล้วก็เริ่มจะเข้าไปสู่โซนยุโรปแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นการปิดวงจรของกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดโดยกองบังคับการข่าวกรองยาเสพติดหรือว่าบกขสที่เปิดปฏิบัติการสยบไพรีปราบสมุทรเป็น สาม อี พี ด้วยกันคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ในข่าววันนี้ของทีมข่าว POLICETV เราจะนำเสนอทั้งสาม episode เลยนะครับซึ่งเป็นการจับกุมพ่อค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดสงขลาผมไล่เลียงจาก episode ที่หนึ่งก่อนละกันจากเมื่อวันที่สี่ธันวาคมปีหกหกที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปจับกุมนะครับนายเอกพร้อมกับพวกพร้อมของกลางเป็นยาไอซ์หนึ่งตันแล้วก็มีเคตามีนนะครับอีก หนึ่งจุดสอง ตันขณะที่จะกำลังขนลำเลียงยาเสพติดของกลางครับลงจากรถกระบะไปขึ้นเรือที่ท่าเทียบเรืออำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราก็เลยได้มีการสืบสวนขยายผลนะครับจับกุมผู้ร่วมขบวนการอีกสี่รายโดยยุทธการสยบไพรีปราบสมุทรนี่คือเกิดขึ้นใน episode ที่หนึ่งนั่นเองเข้าสู่ห้วงของสิ้นเดือนประมาณธันวาคมปีที่ผ่านมานะครับก็ไปกดดันตัดท่อน้ำเลี้ยงยึดอายัดทรัพย์สินของนายชาญที่เป็นพวกเดียวกันกับนายเอกนี่แหละที่จับกุมไปวันที่สี่ธันวาคมปีหกหกยึดทรัพย์สินรวมมูลค่ากว่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านบาทอันนี้แค่ทรัพย์สินส่วนบุคคลนะครับไม่ได้รวมเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สินจากยาเสพติดอย่างที่บอกกันทีนี้ก็เลยขยายผลครับไปจนถึงสยบไพรีปราบสมุทร episode ที่สองโอ้โหมาเป็นหนังซีรีส์กันเลยทีเดียวจับกุมได้เมื่อวันที่สิบสิงหาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้แหละ ขยายผลอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าทราบว่ากลุ่มนี้มีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดต่อ โดยใช้เรือสปีดโบ๊ทบริเวณท่าเรือในเกาะนกใหญ่รีสอร์ทอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี ก็มีการวางแผนจับกลุ่มนายเอแล้วก็พวกรวมอีก สิบ คนนะครับ ของกลางเป็นยาไอซ์อีกแล้วคุณผู้ชมครับ ตอนแรกบอก หนึ่ง ตันนี่คือใช้คำว่าโคตระเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้เยอะกว่าเดิมอีก หนึ่งจุดห้า ตัน แล้วก็มีการติดตามจับกลุ่มเครือข่ายในภาคกลางและภาคอีสานเพิ่มอีก สอง ราย ทีนี้นาย เอ เนี่ยให้ข้อมูลถึงการซื้อเรือครับ เขาบอกว่ามีเรือรากจูง แล้วก็ใช้ในการจูงเรือใหญ่แบบนี้เลยคุณผู้ชมครับ เขาบอกว่าเอาไปจูงแล้วก็ไปจอดอยู่ที่เมืองบาตัมประเทศอินโดนีเซีย และให้นายสมที่ทำหน้าที่เป็นกัปตันเรือ ใช้ลักลอบลำเลียงยาเสพติดอีกทอดหนึ่งจากประเทศอินโดนีเซียเข้าไปในประเทศอินโดนีเซีย โอ้โห ทำเป็นแบบขบวนการใหญ่มาก ทีนี้พอขยายผลเรื่อยๆคุณผู้ชมครับ มันเริ่มใกล้เข้าสู่ถูกไหมฮะ ใกล้เข้าสู่วงจรทะเลแล้ว ใกล้เข้าสู่เรื่องของการลำเลียงไปถึงภาคใต้แล้ว กลายมาเป็น episode ที่ สาม ที่เกิดขึ้นในการจับกลุ่มครั้งนี้ที่จังหวัดสงขลานะครับ วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมเมื่อวานนี้เองคุณผู้ชมครับ สดๆร้อนๆ จับกลุ่มนายสมซึ่งเป็นกัปตันเรือนำเรือเนี่ยเข้ามาจอดซ่อมที่ท่าเรือเทพาจังหวัดสงขลา ทีนี้เขารู้อยู่แล้วว่าจับกุมมาสองรอบแล้วมีเครือข่ายเป็นเครือข่ายเดียวกันแน่นอน ก็เปิดปฏิบัติการสยบไพรีปราบสมุทร episode ที่ สาม ก็เลยเกิดขึ้นครับ จับกุมนายสมกัปตันเรือได้ ครั้งนี้ครับยุทธการและวิธีการคล้ายคลึงกันของตำรวจ แต่มันน่าตกใจตรงไหนรู้ไหมครับ พฤติการของคนร้ายใช้วิธีการเดียวกันเลยคุณผู้ชม นั่นคือมีเรือลากจูง เพื่อที่จะลากจูงเรือใหญ่เข้าไปในชายฝั่ง โอ้โห คือมีเรือเล็กเนี่ยจอดอยู่กลางสมุทรอยู่แล้ว พอเรือใหญ่ครับขับไปกลางสมุทรเรือเล็กเนี่ยก็จะลากจูงเข้าไป ไปเทียบท่าเรือที่ประเทศเพื่อนบ้าน ครั้งนี้ยึดทรัพย์สินรวมไปอีกประมาณ ยี่สิบ ล้านบาท รวมๆแล้ว สาม episode ครับ สยบไพรีปราบสมุทรเขาจับกุมไป กี่รายรู้ไหมฮะ สิบเก้า รายภายในแค่ประมาณ หนึ่ง ปีเต็มๆเท่านั้นเอง
ครับ
และเรียกได้ว่ายึดทรัพย์สินไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท ส่วนเรื่องของยาเสพติดที่ตรวจยึดมาคุณผู้ชมครับ นึกภาพไม่ออกแน่นอนอย่างที่ผมบอกไป ผมเองพยายามนึกภาพ โอ้โห ยาเสพติดยึดมาเป็นแบบ ห้า หก เจ็ด แปด ตัน แล้วก็เรียกได้ว่าตันหนึ่งเนี่ยมันมีกี่กิโล กิโลหนึ่งกี่บาท เรียกว่ากรัมหนึ่งกี่บาท เพราะฉะนั้นแล้วมูลค่าความเสียหายครับ มันทวีคูณแน่นอนอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงแถลงการในเรื่องนี้กันครับ กับสยบไพรีปราบสมุทรครับ
ถนอมมิตร อี พี สามเนี่ยก็แสดงว่าต้องมี อี พี สอง อี พี หนึ่งมาแล้วนี่เป็นการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งในครั้งแรกเนี่ยตั้งแต่ปีธันวาปีหกหกเนี่ย เราได้มีการร่วมบูรณาการระหว่างหน่วยของตำรวจน้ำ สกัดกั้น แล้วก็ในของในส่วนของบชปสเราเองที่ทำการจับกุมผู้ต้องหา พร้อม ของกลาง ไอซ์ประมาณเกือบพันกิโลแล้วก็เคตามีนอีก หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะครับซึ่งเป็นการจับเป็นการจับกุม ล็อตใหญ่รายใหญ่นะครับ ซึ่งสามารถขยายผลไปถึงตัวผู้กระทำความผิดเนี่ยคือนายชันชัยหรือกัปตันตุ้ย แล้วก็นายนพดลถนอมมิตรซึ่งปัจจุบันอยู่ในระหว่างการหลบหนีนะครับแต่เราก็ได้ดำเนินการต่อเนื่องไปนะครับโดย ต่อมาวันที่ ยี่สิบ ธันวาเนี่ยเราก็ได้ดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นแล้วก็ทำการ จับกุมผู้ต้องหา พร้อมของกลางอีก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลนะครับไออีก หนึ่งพันห้าร้อย กิโลหรือประมาณตันครึ่งนะครับซึ่งสามารถจับกุมผู้ต้องหาคือนายอนันต์บินลาเตะนะครับได้ ขณะที่กำลังจะลำเลียง ยาเสพติดล็อตนี้ลงเรือเพื่อที่จะขนส่งออกไปยังนอกราชอาณาจักรนะครับ
ขออนุญาตท่านผู้จัดการครับ คือเรือลำนี้นะครับทางทางการสืบสวนเนี่ยนะครับ สืบสวนทราบว่าทางกลุ่มผู้ต้องหานะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่ออกหมายจับนะครับ นายนพดลหรือว่าพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นคนสั่งซื้อเรือลำนี้ เรามีข้อมูลนะครับที่ยืนยันได้ว่าสั่งซื้อเรือลำนี้มาเนี่ยเพื่อการในการที่จะขน ยาเสพติดนะครับออกไป นอกผ่านอ่าวไทยแล้วก็ออกไปส่งนอกน่านน้ำ ประเทศต่างประเทศประเทศที่สามนะครับ ขออนุญาตจะยังไม่เอ่ยประเทศแล้วกันนะครับครับและอีกอย่างหนึ่งเรือลำนี้ ถึงแม้จะเป็นสัญชาติอินโดแต่เรามีพยานหลักฐานที่ยืนยันได้ว่าเจ้าของที่แท้จริงก็คือนายนพดลหรือพ่อเลี้ยงนะครับก็ซึ่งเป็นผู้ต้องหาที่อยู่ที่ออกหมายจับนะครับที่ออกหมายจับเพราะนั้นเนี่ยก็เป็นทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการกระทำครับ พอเรามีการจับกุมเนี่ยเขาก็หลบหนีไป อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแหละครับครับเราเรารู้พิกัดอยู่ครับว่าอยู่ประเทศเพื่อนบ้านเราได้ออกหมายแดงแล้วนะครับ ไม่ครับนายนพดลเนี่ยนายนพดลคือพ่อเลี้ยงเนี่ยคือตัวที่สูงสุดในขบวนการตอนนี้ที่เราสืบทราบได้ตอนนี้อยู่ต่างประเทศนะครับแล้วก็มีนายชาญชัยหรือกัปตันตุ้ยเนี่ยครับอันนี้ก็อันนี้ก็อยู่ต่างประเทศตอนนั้นเป็นข่าวอยู่พักหนึ่งอันนี้ก็หลบหนีไปอยู่ต่างประเทศส่วนนายเอที่เราเบอร์ชื่อไว้เนี่ยนะครับอันเนี้ยทางข้อมูลทางการสืบสวนเนี่ยเรายังเชื่อว่าอยู่ในประเทศไทย นะครับเรายังเชื่อว่าอยู่ในประเทศไทยส่วนนายสมคิดที่เราออกหมายจับเนี่ยนายสมคิดเนี่ยทำหน้าที่ทุกอย่างเลยนะครับในเรื่องของเป็นกัปตันเรือเรื่องของการโอนเงินอันนี้เราจับได้ที่ตังที่ท่านผู้การอิทธิพลรายงานเมื่อสักครู่นะครับ ครับนายนพดลในกลุ่มเครือข่ายเรียกว่าพ่อเลี้ยงครับ นายนพดลเนี่ยไอ้ที่เราสืบทราบเนี่ยคือตั้งแต่ปีหกหกอันนี้เราเราสืบทราบได้นะครับเเรามีข้อมูลภาพถ่ายที่เขาอยู่กับกลุ่ม ชน ชนพื้นเมืองชนเผ่าชน
ชนกลุ่มน้อย
ชนกลุ่มน้อยอ่ะที่อยู่ต่างประเทศประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับเขา มีมีข้อมูลหลักฐานตรงนี้ด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวเชิญท่านผู้กำกับจึงท่านผู้กำกับอุดมรัตน์
แล้วเขาก็ลง ลงเรือเล็ก เพื่อที่จะไปใส่เรือใหญ่เพื่อออกไปน่านน้ำสากลอีกทีหนึ่ง คือท่าเรือเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะครับตามที่เขาสะดวกและคิดว่าเขาปลอดภัย จากการ ดำเนินการกวดขันจับกุมของเจ้าหน้าที่ก็มีหลายที่ครับอย่างใน ในเคสนี้ก็มีที่บางปะกง ที่จันทบุรี แล้วครั้งนี้เนี่ยก็มาที่เทพาจังหวัดสงขลา นะครับลอยลำอยู่ที่เทพาสงขลา คือ คืออย่างนี้ครับตอนนี้เนี่ยที่เทพาเนี่ยคือเรือเนี่ยมาซ่อมบำรุง นะครับแล้วก็อำพรางสีใหม่ แต่ว่า ก็คาดว่าคาดว่าจุดนัดหมายของเขาเนี่ยก็ต้องมีการนัดหมายในจุดที่สะดวก ก็เรือเนี่ยอาจจะออกไปแล้วก็ไปในจุดที่ เขามี พูดง่ายว่าสามารถนัดหมายเครือข่ายได้ง่ายขึ้น อาจจะเป็นทางภาคตะวันออกก็ได้ นะครับหรืออาจจะเป็นภาคใต้ตอนบนก็ได้ตรงนี้ตรงนี้เราก็กำลังเกาะติดในความเคลื่อนไหวของของกลุ่มผู้ค้ารายนี้อยู่ครับท่าเรือจังหวัดสงขลานะครับก็เดี๋ยว ในส่วนของ ตรงท่าเรือเนี่ยก็เชื่อว่าผมก็เชื่อว่าไม่ไม่น่าจะมีส่วนรู้เห็นอะไรหรอกเพราะเรือมาทำการซ่อมแซมแล้วก็บูรณะเท่านั้นครับแต่จุดที่เขาจะดำเนินการลำเลียงหรืออะไรไงผมก็เชื่อว่าน่าจะมีการนัดหมายกับเครือข่ายอีกทีหนึ่ง ในจุดที่เขาเห็นว่าเหมาะสมปลอดภัยสำหรับเขาสะดวกสำหรับเขาแล้วก็หลีกเลี่ยงได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเรามีการเฝ้าระวังอยู่ทุกจุดนะครับเพราะว่าเรามีความร่วมมือกัน บูรณาการในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายทหารศุลกากร กรมเจ้าท่านะครับตรงนี้เราก็แชร์ข้อมูลกันตลอดครับ จุดที่เฝ้าระวังเราก็มีอยู่ในอยู่ในข้อมูลของเราอยู่แล้วนะครับซึ่งก็สังเกตว่าช่วงหลังๆเราก็สามารถที่จะทำการสกัดจับได้ในจำนวนล็อตที่ จำนวนในจำนวนสูงไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไม่ในส่วนของบชปสเองหรือทางตำรวจภูธรภาคต่างๆเองเขาก็ทำการกวดขันเรื่องนี้อย่างเต็มที่ครับก็ก็มีครับเดี๋ยวเราคงจะได้จากข้อมูลจากการสอบปากคำ ของเขานะครับการดำเนินการอยู่แล้วครับเกี่ยวกับการยึดทรัพย์สินนะครับเป็นเป็นอย่างที่นำเรียนครับว่าเราดำเนินการควบคู่กันทั้งการดำเนินคดีอาญาทั่วไปการแล้วก็มาตรการเกี่ยวกับทรัพย์สินต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดครับเกี่ยวกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เป็นเครือข่ายใหญ่ครับเป็นเครือข่ายใหญ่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  ก็ อยู่ใน list ที่เป็นเครือข่ายใหญ่ของเราครับ เรามีการประสานความร่วมมือกันตลอดครับทางด้านทางทางด้านทางการข่าวนะครับเรามี เรามีความสัมพันธ์ที่ดี ในเรื่องของของการ ข้อมูลทางด้านข่าวกรองยาเสพติดนะครับทั้งประเทศเพื่อนบ้านเองและในประเทศประเทศที่สามรวมถึงสหรัฐอเมริกาเรามีความความร่วมมือ ทางด้านการข่าวอย่างนี้อย่างอย่างด้วยสัมพันธ์อันดีครับ เป็นข้อมูลทางการข่าวครับเพราะว่าเรา ทาง อินเดียทำการจับกุมแล้วก็ได้เราก็มีข้อมูลข่าวกรองตรงนี้มานะครับส่วนการจะเป็นเครือข่ายเดียวกันอะไรยังไงก็เดี๋ยวคงต้องทำทำการขยายผลทางด้านข่าวกรองอีกต่อไปครับ